เราก็จะไปในช่วงของเนื้อหานะคะของการอบรมในวันนี้ที่บอกไป 2 อย่างนะคะ วันนี้ที่เราจะเรียนรู้กันก็คือ Canva for Education นะคะแล้วก็การทำ วิดีโอ on Demand ด้วย Vidyard กันนะคะ โอเคนะคะทำไมเราต้องทำวิดีโอ on demand นะคะ อันนี้ยินก็ เข้าใจว่า แรกเริ่มโดยที่เราอาจจะยังไม่มีการเตรียมตัวในการที่จะเข้ามาสู่การเรียนออนไลน์นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะทำสต็อกทำคลังวิดีโอในการเรียนรู้ต่างๆ ในเนื้อหาการเรียนรู้ของเราได้ทันนะคะ จึงเป็นการสอนสดนะคะ มาเจอกันในห้องแล้วก็บรรยายพูดคุยกันไปนะคะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นข้อจำกัดหนึ่งของการเรียนก็คือต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานนะคะ เนื่องจากว่าต้อง อยู่กันตลอดทั้ง 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ ก็มีโอกาสได้เห็นคำเขาเรียกว่า ข้อแนะนำข้อเสนอแนะนะคะ จากแบบสอบถามที่เคยได้แจกให้กับน้องๆนักศึกษานะคะ รวมถึงของอาจารย์ด้วยนะคะ ในการที่ยุคแรกเลยที่เราเจอโควิด แล้วก็ต้องมีการเรียนการสอนออนไลน์แบบเต็มรูปแบบไม่มาเจอกันนะคะหนึ่งอย่างเลยที่น้องๆนักศึกษานะคะตอบมาก็คือว่าการเรียนนั้นค่อนข้างยาวนานนะคะ อุปกรณ์ต่างๆที่เขาจะต้อง ดูอาจารย์ตลอด 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงเนี่ยเกิดความร้อนบ้างนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ดูได้นานๆขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นวิดีโอ on demand เนี่ยก็จะช่วยนะคะในการที่จะจัดแบ่งเนื้อหาการเรียนของอาจารย์ที่เป็นในรูปแบบของวิดีโอนะคะ เป็นส่วนๆไว้ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถนะคะมา เรียกดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็ดูซ้ำนะคะเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อหาที่น่าสนใจมากๆของการมาทำวิดีโอ on demand คือเนื้อหาที่ยากต่อการเข้าใจ อาจจะเป็นการอธิบายสูตรคณิตศาสตร์ต่างๆนะคะ การเขียน วิธีแก้โจทย์ต่างๆ เพื่อที่จะให้ อธิบายในสิ่งที่ยากนะคะต่อการอธิบายให้ฟังในรอบเดียวเนี่ยมาทำเป็นวิดีโอไว้ เพื่อให้นักศึกษาสามารถมาดูได้ซ้ำเรื่อยๆ ให้เขามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นวิดีโอ on demand เลยจะไม่มีขนาดยาวมากนะคะ หลักๆของการทำสื่อวิดีโอเนี่ยก็อยู่ประมาณ 7-10 นาทีนะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะ เรียกว่านานแล้วนะคะสำหรับการดึงดูดความสนใจของคนตลอด 10 นาทีให้อยู่กับวิดีโอ แต่กรณีที่อาจารย์นะคะมีการบรรยายที่นานจริงๆ มันยาวนานจริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะแบ่งเป็น part ได้นะคะ เป็น EP 1 EP 2 นะคะ part 1 part 2 ได้เลย แต่การช่วงตัดนั้นๆนะคะ ควรจะตัดในหัวข้อที่ เป็นหัวข้อหนึ่งแล้วก็ตัดนะคะหากว่ายังไม่จบหัวข้อและอาจารย์ต้องตัด ออกไปเป็น EP 2 นี่ก็จะไม่แนะนำนะคะก็สามารถที่จะยืดหยุ่นระยะเวลาได้ตามความเหมาะสมของหัวข้อนั้นๆด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ย การตั้งชื่อนะคะของวิดีโอที่เรานำไปใส่ใน บนระบบนะคะบริหารจัดการเรื่องของวิดีโอต่างๆเนี่ยก็มีความสำคัญค่ะอาจารย์ควรตั้งชื่อให้สื่อกับเนื้อหาข้างในนะคะ เช่นนี้จะบอกว่า เนื้อหา Canva for Education ตอนที่ 1 เนื้อหา Canva Education ตอนที่ 2 เนื้อหา Canva Education ตอนที่ 3 แบบนี้นะคะผู้เรียนก็จะไม่ทราบว่าแล้วข้างในจะเจออะไรนะคะเราต้องปรับเปลี่ยนนะคะวิธีการที่จะเขียนชื่อสื่อวิดีโอนะคะให้สื่อถึงเนื้อหาที่เขาจะเจอเช่นการเข้าใช้ Canva for Education การสร้างสื่อนำเสนอใน Canva Education การนำเอา Canva Education มาใช้ประโยชน์ ในการเรียนการสอนอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้เขารู้ว่าอ๋อสิ่งต่างๆที่มีอยู่ 3-4 คลิปยาวๆ 10 นาทีเนี่ยข้างในเขาจะเจออะไรบ้างนะคะ ก็หลักๆนะคะยิ่งก็ได้เขียนคำแนะนำนะคะสำหรับการทำไฟล์วิดีโอต่างๆนะคะไว้ในคู่มือแล้วทีนี้เราไปกันเลยค่ะมีอาจารย์ท่านไหนนะคะเคยใช้ Canva แล้วบ้างคะอาจารย์กด ปุ่มยกมือได้นะคะ